ทุกคนครับเราเจอช้างโขลง10 กว่าตัวเลยครับทุกคน คนติดเที่ยวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตของธรรมชาตินะครับ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูฝนครับทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ขึ้นเขาขับรถไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ยิ่งหน้าฝนถนนยิ่งลื่นครับทุกคน หลังจากฝนตกก็จะมีไอหมอกออกมาเต็มเลยครับ ฤดูฝนบนเขาแบบนี้ถ้าใครได้ขึ้นมาคงจะติดใจ และได้กลับมาเที่ยวอีกแน่นอนครับ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ขอให้แอดโชคดีได้เจอช้างด้วยนะครับทุกคน แอดไม่ได้เจอช้างมาเป็นอาทิตย์แล้ว อยากเจอน้องช้างมากๆเลย ออกมาให้แอดเห็นด้วยนะ ทุกคนครับตอนนี้เราเจอโขลงช้างแล้วครับ แอดตื่นเต้นมากๆเลย ตอนนี้โขลงช้างออกอยู่ที่ทุ่งกวางนะครับทุกคน แอดนับได้ 14 ตัว แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นโขลงไหน เดี๋ยวแอดจะลองถามพี่ๆเขาดูก่อนนะครับ ทุกคนครับ โขลงนี้เป็นโขลงแม่ด้วนครับทุกคน แอดนับไปนับมาได้ทั้ง 14 ตัวเลยนะครับ ในโขลงนี้มีจิ๊ดริ๊ดน้อยอยู่ด้วย น่ารักมากๆเลย ตัวไหนแม่ด้วนนะ พี่เขาบอกว่าวิธีการสังเกตแม่ด้วนนะครับทุกคน ให้ดูที่หางครับ เพราะหางแม่ด้วนเขาจะสั้นมากเลยครับทุกคน และที่สำคัญแม่ด้วนมีน้องเวหาด้วยนะ น้องเวหานั้นก็คือลูกของแม่ด้วนนั่นเองครับทุกคน ทุกคนครับ แอดถ่ายช้างในระยะปลอดภัยนะครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแล และที่สำคัญน้องลงไปกินในทุ่งหญ้านะครับ เราใช้เลนส์ซูมสุดเลยครับ แอดใช้เลนส์ซูมอยู่ที่ 150 เมตรครับทุกคน เลยดูเหมือนใกล้ช้างนะครับ ที่จริงแอดไม่ได้ใกล้นะ หากทุกคนขึ้นมาเขาใหญ่ได้เจอช้างแบบนี้ อย่าส่งเสียงดังนะครับทุกคน เพราะว่าน้องอาจจะตกใจและหนีเข้าป่าไปได้ครับ เราก็จะอดได้ชมธรรมชาติได้เห็นน้องจิ๊ดริ๊ดน้อยด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราอยู่เงียบๆกันนะครับ ทุกคนครับ ขับขี่รถบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใช้ความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าระหว่างเราขับรถ เราอาจจะเจอน้องลิงน้องช้างเดินข้ามถนนได้ครับ เพราะถ้าเราขับมาเร็วเราอาจจะชนน้องได้นะครับ ขับขี่ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ครับผม ทุกคนครับ เที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หรือว่าสถานที่ไหนๆ โปรดรักษาความสะอาดด้วยนะครับ อย่าฝากอะไรไว้นอกจากรอยเท้า และอย่านำอะไรกลับไปนอกจากภาพถ่ายที่สวยงามและความทรงจำที่ดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเพจคนติสเที่ยว และช่อง YouTube ของคนติสเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คนติสเที่ยว สวัสดีครับ